สวัสดีค่ะครูนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาอธิบายในเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายสักนิดนึงนะคะ ก็มีหลายท่าน ถามมานะคะ แล้วก็รวมถึงเนี่ยจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายทั้ง ของบริษัทกับห้างหุ้นส่วนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันเร็วพอสมควร เพราะว่า คลิปนี้จะได้ไม่ต้องยาวมากท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากทักทายมาได้เลยนะคะ ไม่รู้จะพิมพ์อะไรให้กำลังใจหรือพิมพ์คำว่าคิดถึงนะจ๊ะก็ได้นะคะกดต่อเลยนะคะ ประเด็นเลยเนี่ยนะคะที่วันนี้จะมาอธิบายเนี่ยนะคะก็คือว่าไอ้ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ที่หลายคนบอกว่ามีปัญหาใช้ไม่ได้นะคะเพราะอะไรนะคะมีคนถามมาเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายนะคะบางอันเนี่ยมีใบเสร็จ ถูกต้อง มีใบเสร็จถูกต้องเลยนะคะทำไมถึงใช้ไม่ได้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะเป็นลำดับแบบนี้นะอย่างแรกเลยนะคะก็คือว่าเมื่อมีใบเสร็จมาถูกต้องก่อน มีใบเสร็จมาถูกต้องแบบนี้ เป็นค่าใช้จ่ายได้ไหม ได้ภาษีซื้อมีไหมถ้านะคะบิลนี้มีแวต ใช้ได้ ถ้าเป็นใบกำกับมีแวตซื้อแล้วมันสมบูรณ์ใช้ได้เดี๋ยวคุณดูประเภทก่อนนะคะต่อมาเนี่ยนะคะมันจะมีประเภทหนึ่งคือเป็นค่าใช้จ่ายได้ เป็นค่าใช้จ่ายได้ ภาษีซื้อมี แต่ เครื่องหมายแบบนี้ มีแต่ไม่ให้ใช้อ่ะเดี๋ยวพาไปต่อนะคะเป็นค่าใช้จ่ายได้ นะคะอันนี้อันนี้ก็คือภาษีซื้อก็มี เป็นค่าใช้จ่ายได้ภาษีซื้อไม่มี อืมดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเจ้าเพราะมันไม่มีภาษีซื้อ ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะอธิบายอยู่ตรงนี้ก็คือว่าเวลาทำเปิดเป็นบริษัทแล้วอะค่ะคนที่เพิ่งจดบริษัทหรือว่าเพิ่งจดห้างหุ้นส่วนน่ะคุณอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมอะเราก็ไปนั่งขอใบเสร็จมาแต่ทำไมสำนักงานบัญชีบอกว่าใช้ไม่ได้มันมีประเด็นอะไรนะคะประเด็นโดยส่วนใหญ่ที่ติดกันเนี่ยนะคะก็คือตัวนี้ อืมตัวนี้เลย อ่ะอันนี้เป็นเอกสารธรรมดา ติ๊กถูกแปลว่ามีภาษีซื้อนะคะดังนั้นตัวที่มีปัญหาเนี่ยคือตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะอ่ะมีปัญหาคือตัวนี้เพราะอะไรทำเป็นค่าใช้จ่ายได้แต่ภาษีซื้อเนี่ย อันนี้ก็คือแบบสมบูรณ์มากนะคะอันนี้คือเป็นค่าใช้จ่ายได้แต่ว่า ภาษีซื้อมีแต่ห้ามใช้นะสำนักงานบัญชีจะพูดติดปากว่าอ๋อบิลที่พี่ส่งมาน่ะใช้ไม่ได้คำว่าใช้ไม่ได้คือใช้ทางภาษีซื้อไม่ได้แต่มันใช้เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีเงินได้ประจำปีได้ถูกต้องนะคะแล้วมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะคะที่เป็นปัญหานะคะอันนี้คือใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้ก่อนนะอีกประเภทหนึ่งคือบิลเนี่ยมี question mark อ่ะเห็นไหมคะบิลมี question mark คือ บัญชีบันทึกไปก่อนแต่ห้าม พอห้ามปุ๊บสุดท้ายต้องบวกกลับ เมื่อตัวต้นทางเนี่ยนะคะเมื่อตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมีความเป็นเขาเรียกว่ามันมีความห้ามอยู่แล้วภาษีซื้อเนี่ยนะคะก็เลยห้ามไปด้วยเลยอ่ะรายการนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าค่าใช้จ่ายที่มันมีลักษณะที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะมีความสงสัยเนี่ยก็คือจะเป็นรายจ่ายสองรายการนี้ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะก็คือว่าเป็นค่าใช้จ่ายได้มีแล้วห้ามใช้นะคะส่วนใหญ่อันเนี้ยไอ้ที่มีแล้วห้ามใช้เนี่ยใครสั่งคะกรมสรรพากรสั่ง นะคะ ประเภทนี้เราเรียกว่าภาษีซื้อต้องห้าม นะภาษีซื้อต้องห้าม ครูอาจพูดเป็นภาษาคนทั่วไปแบบเรียกภาษาอะไรภาษาเข้าใจง่ายภาษาแม่ค้าก็แล้วกันมันเป็นลักษณะที่มีความเป็นส่วนตัวสูงและมีความเวอร์ไปนิดหนึ่งอะส่วนตัวสูง มีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วมันก็ดูเวอร์ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นรถเนี่ยทำไมอ่ะกรรมการนั่ง วีออส ไม่ได้หรอ พอซื้อรถแพงค่าเสื่อมก็แพง นึกออกไหมคะอ่าซื้อรถกลุ่มแบบเอามาซื้อรถเก๋งก่อนอะในกลุ่มรถเก๋งค่าใช้จ่ายของในกลุ่มรถเก๋งใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้แต่ภาษีซื้อใช้ไม่ได้เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวผลเข้าไปค่อนข้างสูงเพราะสรรพากรไม่ได้ไปจับตามองว่าเราขับรถไปหาใครนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือไปเลี้ยงข้าวอ่ะ เลี้ยงข้าวลูกค้า รายได้บริษัท สมมุติเนี่ยนะคะรายได้บริษัทหนึ่งล้านบาทเราเลี้ยงข้าวลูกค้ากี่บาทสรรพากรให้ล้านละสามหมื่น อ่าล้านละ สามพัน นะคะดังนั้นเนี่ยโอ้โหน้อยมากดังนั้นสรรพากรมองว่ารายจ่ายดังกล่าวเนี่ยพอมันพอมันมีความเป็นส่วนตัวปนแล้วก็มันมันเดี๋ยวมันจะดูเป็นส่วนตัวเวอร์ไปนะคะก็เลยไม่ให้ใช้หลายอย่างมากนะคะยกตัวอย่างเช่นค่ารับรองนะคะก็แล้วก็เรื่องของรถยนต์นะคะรถยนต์เจ็ดที่นั่งสิบที่นั่งรถยนต์ส่วนบุคคลดังนั้นน่ะตรงนี้แม้คุณจะคุยกับสำนักงานบัญชีแล้วเขาแจ้งว่า ต่อให้พี่มีบิลก็ใช้ไม่ได้มันคือตัวนี้อ่ะมาดูต่อไอ้ตัวนี้บ้าง ตัวนี้เนี่ยคือมีบิลมาถูกต้องนะมีนะเครื่องหมายติ๊กข้างหน้าคือมีแต่ใครห้ามคะพอมีคำว่าห้ามห้ามใช้ก็คือสรรพากรเหมือนกัน นะคะ บัญชีเนี่ยจะพอมีบิลปุ๊บบัญชีบันทึกเข้าไปก่อน เห็นไหมคะบัญชีบันทึกเข้าไปว่าเกิดขึ้นแล้วนะ บัญชีบันทึกเข้าไปในงบการเงินเรียบร้อยกรมสรรพากรบอกว่าต่อให้บันทึกก็ห้ามก็คือต้องมีการ บวกกลับ เห็นไหมคะ หลายคนตรงนี้เนี่ยก็มันมีประเด็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้กำลังปิดงบการเงินผู้ประกอบการน่ะจ่ายรายจ่ายบางอย่างไปที่เป็นกลุ่มรายจ่ายต้องห้ามรายจ่ายต้องห้ามเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงนะคะห้ามในกลุ่มที่มีความเป็นส่วนตัวปน อ่ารายจ่ายใดที่มีความเป็นส่วนตัวปนอยู่นะคะส่วนตัวกรรมการส่วนตัวพนักงานต่างๆนานาเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับกิจการและรวมถึงเป็นรายจ่ายที่แบบไม่ได้เอื้อให้เกิดประโยชน์เชิงเศรษฐกิจหรือไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยกรมสรรพากรก็จะไม่ไม่ให้ก็จะห้ามแต่ประเด็นเลยจุดนี้ขอพูดนิดนึงก็คือว่าทางสำนักงานบัญชีควรต้องพิจารณาว่าถ้ามันใช้ทางภาษีได้อยากให้คีย์เข้าไปในระบบก่อนนะคะคีย์เข้าไปเพื่ออะไรเพื่อตัดเงินออกจากบริษัทก่อน ถ้าสรรพากรบอกว่าไม่ให้เป็นค่าใช้จ่าย ตอนยื่นงบค่อยมาบวกกับแบบนี้จะดีกับผู้ประกอบการมากสุด ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นปัญหากัน เพราะว่า อย่างบางเคสบางลีลาการทำธุรกิจ หรือว่าบางลีลาการลงบัญชีก็แล้วกันนะคะ บางสำนักงานบัญชีบางท่านบอกว่าเราก็ยึดสรรพากรเป็นหลักไปเลย ไหนๆแล้วเนี่ยรายจ่ายดังกล่าวมีความสงสัยว่ามีความเป็นส่วนตัวและไม่เกี่ยวข้องกับกิจการไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ บันทึกเข้าไปก็เจ้าบวกบวกกลับอยู่ดีก็ไม่ต้องบันทึกซะเลย มันก็เลยทำให้งบการเงินน่ะนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าความจริง เจ้าของหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่าครูอัดพี่จดเองเนี่ยมันมีรายจ่ายมากกว่านี้แต่สำนักงานบัญชีเขาไม่คีย์เขาบอกว่าใช้ไม่ได้ ถูกต้องค่ะ มันเป็นรายจ่ายต้องห้าม แต่ตามหลักที่ถูกต้องคือใดๆก็ตามที่จ่ายเพื่อกิจการ แม้ว่าสรรพากรจะบอกว่าได้หรือไม่ได้ ทางบัญชีควรบันทึกเข้าไป เพื่อเหตุผลเดียวคือตัดเงินออกจากบริษัท ไม่ให้ก่อให้เกิดลูกหนี้กรรมการนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ฝากเอาไว้นะคะ เรื่องของค่าใช้จ่ายกับภาษี อีกนิดนึงนะคะ จะได้คลิปเดียวไปเลย คราวนี้ภาษีบุคคลบ้าง ภาษีบุคคลเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ค้าขาย ถูกไหมคะ อ่ะ ค้าขายนะคะ รายได้ของภาษีบุคคลเนี่ยมันอยู่มาตรา สี่สิบ ในมาตรา สี่สิบ เนี่ยค้าขายอยู่วงเล็บแปด อ่ะให้คุณจำไว้ง่ายๆนะ มาตรา สี่สิบ นะ ค้าขายอยู่วงเล็บแปด มันมี หนึ่งถึงแปด นะคะ ดังนั้นในกลุ่มวงเล็บแปด เนี่ยเขาบอกว่าหากมีรายได้นะคะ ก็จะสามารถหักค่าใช้จ่ายจากรายได้ประเภทนี้ได้อย่างแน่นอน ประเด็นคือการหักค่าใช้จ่ายนะคะ ทางกฎหมายเขาก็เขียนมาให้เราเลือกนะคะ ว่าเป็นแผน A หรือแผน B แผน A คือคุณจดไหม หักตามจริงไปเลย หลักการของการหักตามจริงคือต้องมีการจดและมีเอกสารที่ถูกต้อง แต่ถ้าคุณบอกว่าโหจดไม่ไหว เก็บเอกสารไม่ไหวนะคะ คุณมาเหมาไหม ค่าใช้จ่ายหักเหมาได้ค่ะ หักเหมาได้สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเก็บเอกสารใดๆเลย เอกสารสักใบไม่ต้องเก็บ วันนี้ผู้ประกอบการบางคนที่ออกมาจากงานประจำแล้วมาค้าขาย จุดนี้ก็มีคนถามเข้ามาเยอะว่าครูอัดพี่มีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะ พี่ต้องเก็บไหม พี่ทำการค้าในนามบุคคล ประเด็นคือต้องไปเลือกก่อนว่า A หรือ B ถ้าพี่จะยื่นแบบหักตามจริง พี่ต้องทั้งจดและเก็บเอกสาร แต่ถ้าพี่บอกหูจดไม่ไหวหรอกครูอัดทุกรายการเอกสารก็ไม่มี อ่ะงั้นเพื่อเลือกเหมา ถ้าเหมาเนี่ยไม่ต้องเก็บอะไรเลย พี่ส่งเคอรี่เยอะมาก ถ้าเลือกเหมาไม่ต้องเก็บอะไรเลย เข้าใจนะคะ โอ้พี่จ้างพนักงานหลายคน ถ้าเลือกเหมาไม่ต้องเก็บอะไรเลย แต่เลือกเหมาเหมาได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นประเด็นตัวหนึ่งนะคะที่อยากให้ผู้ประกอบการหลายท่านเข้าใจนะคะ เนื่องจากว่าทั้งในรูปแบบของบริษัทกับห้างหุ้นส่วนเนี่ยมันมีความต่างกันพอสมควรเหมือนกัน เคสที่ให้ดูตรงนี้เป็นของบริษัทนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายที่ไม่สมบูรณ์ตัวนี้ อันนี้นะคะ เมื่อกี้เป็นของบุคคลนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นของบริษัทนี่นะคะ โอเค เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูหลายท่านบอกว่า แฟ้มไหนขายดีสุดแฟ้มนี้เลยค่ะ การจัดการค่าใช้จ่ายที่ไม่สมบูรณ์ วันนี้กดรีวิว final แล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีการปรับเพิ่มเคสเข้าไป คือจะบอกว่าพวกนี้ที่อธิบายเข้าไปนะคะ มีอยู่ในนี้เยอะมาก กรณีศึกษา หกสิบ กรณี โอ้โห อันนี้คือแบบอย่างเยอะจริงๆนะคะ และกรณีศึกษาเราก็คงยังคงจัดเป็นสไตล์ของบัญชีอย่างง่ายอยู่นะคะ นั่นคือเราว่าด้วยทฤษฎีเนี่ย เราจะว่าด้วยทฤษฎีบางๆเลยค่ะ สองสาม สองสามบท ทฤษฎีไล่นิดนึง การจัดการค่าใช้จ่ายที่ไม่สมบูรณ์มีอะไรยังไงยังไงนะคะ บางมากทฤษฎีนี่ประมาณแค่นี้เอง ไม่เยอะนะคะ แต่ด้วยเนื้อหาการแก้ไขกรณีศึกษา โอ้โห มาอย่างเยอะมากนะคะ นี่ก็มีรีวิวไปนะคะ ว่าต้องแก้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเงินสดย่อยซื้อของจากร้านโชห่วย แนบอะไร ของจริงเป็นแบบนี้นะคะ จับเซตสีให้เป็นแบบนี้ของจริงเลยนะคะ นี่สั่งอันนี้มาเป็นร้อยเล่มเลยนะคะ น้องๆตรง ทำกันมันมากนะจุดนี้นะคะอ่ะดูนะคะ เอกสารกลุ่มไหนบ้างค่าใช้จ่ายนะคะ เอกสารกลุ่มที่บิลไม่สมบูรณ์นะจะเป็นค่าใช้จ่ายจากร้านโชห่วยนะคะ ไปซื้อของตลาด ซึ่งอันนี้ก่อนก็ทำร้านอาหาร เราเข้าใจดีว่าไปตลาดไม่มีทางได้บิล เราก็มีวิธีการจัดการไปนะคะ ซื้อของจากเซเว่นได้ใบกำกับภาษีอย่างย่อนะคะ ซื้อของมาเพื่อใช้ในกิจการ แต่ว่า ไม่ได้เปิดเป็นในนามบริษัทดันเป็นเงินสดจะทำยังไงนะคะไปรษณีย์ชื่อพนักงานทำยังไง ต้องมาหักหน้าที่จ่ายไหมนะคะ ค่าไฟในชื่อกรรมการเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหม ทำบุญประจำปี ตรุษจีนไหว้เจ้าจัดการยังไงนะคะ โอ้หลายสิ่ง อันนี้แค่กลุ่มบิลไม่สมบูรณ์ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มที่ถามกันมาเยอะที่สุดในคำถามของเพจบัญชีอย่างง่าย คือกลุ่มยานพาหนะ โอ้โห รถต้องเป็นรถใครนะคะ ซื้อรถในนามบริษัทไหม กรรมการต้องให้เช่ากี่บาทนะคะ เบิกค่าน้ำมันรถกรรมการได้ไหม ค่าน้ำมันรถกระบะบริษัทนะคะ Easy Pass ทางด่วน โอ้โห นั่งลิมูซีนไปสนามบิน อย่างเงี้ย เยอะค่ะ ส่งลูกค้าเลยนะคะ ซื้อบัตร บี ที เอส ยี่สิบห้า เที่ยว สามสิบ เที่ยวเนี่ย ที่เป็นกองกลางของบริษัทต้องเบิกยังไง อันนี้มันมากคุณผู้ชมนะ ทีนี้คุณอาจจะพาให้คุณไปเบิกได้เลย ต่อมาค่าโฆษณาทุกช่องทางค่ะ Facebook Google Shopee นะคะ ไลน์ โอ เอ นะคะ ต่อให้คุณไปจ้าง เค โอ แอล ไปจ้างเขาเลยนะคะ จ้างเขาโพสต์ หรือว่าไปจ้าง Influencer เค โอ แอล ทำวิดีโอให้หน่อย อ่ะ เป็น production ต้องจัดการยังไงนะคะ แจกสินค้าค่ะ แจกให้กินให้ใช้ช่วยรีวิวหน่อย ต้องจัดการยังไง ยื่นภาษียังไงนะคะ แล้วแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วรวมถึงเนี่ยเรื่องของค่ารับรอง ที่พูดถึงทั้งหมดเนี่ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ เรื่องของการส่งเสริมการขาย ทั้งหมดเนี่ยจัดเป็นเซต เป็นเซตเลยค่ะ เป็นเซตหมายความว่าอะไรเนี่ยค่ะ เป็นกรณีเลยเนี่ยทำบุญบริษัทต้องเขียนยังไงนะคะมีเอกสารประกอบอะไรบ้าง อ่ะก็มีอีกค่ะ อันนี้ค่ะเห็นไหมคะ ค่าใช้จ่ายนี่ นะคะทุกวันพระต้องจัดการยังไงทำบุญทอดกฐินในนามบริษัทต้องมีเอกสารอะไรประกอบนะคะโอนเงินคืนลูกค้าเนื่องจากส่งของไปผิดบอกลูกค้าลูกค้าช่วยส่งของกลับมาหน่อยไอ้ค่าขนส่งที่ส่งกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเราออกให้คุณจะต้องเขียนเบิกอะไรยังไงโอ้หลายสิ่งนะคะและรวมถึงนี่อันนี้เลยค่ะอ่ะเนี่ยซื้อบัตร บี ที เอส สามสิบเที่ยวเขียนยังไงอะไรแนบมาบ้าง อ่านี่ค่ะรถของบริษัทโดนล็อกล้อนะคะจ่ายค่าปรับต้องมีใบเสร็จยังไงมีการแนบมาให้มีการเขียนให้ดูทุกสิ่งอย่างโดนค่าปรับรถกระบะของออฟฟิศนะคะอันนี้รถกระบะดิฉันหรือเปล่านะคะเนี่ยอ่ารถกระบะของออฟฟิศเนี่ยต้องจัดการยังไงต้องเขียนว่าอะไรแบบนี้ที่คุณเห็นจะถูกเซตเป็นสีชมพูแบบนี้สีเหลืองแบบนี้ของจริงค่าโฆษณา Facebook ต้องดูอะไรต้องเข้าไปเปลี่ยนตรงใบเสร็จข้างล่างนะคะปริ้นอะไรมาแนบบ้างยื่นพอพอสามหกกรอกยังไงโอ้มีหมด Google ตัดบัตรเครดิตกรรมการนี่ตัดบัตรเครดิตกรรมการแล้วจะเคลมยังไงบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายยังไงนะคะอันนี้ค่ะโอ้โหซื้อแมลงทอดจากรถเข็นที่ผ่านหน้าร้านเลี้ยงลูกค้าขณะที่รอสินค้าโอ้ my god ซื้อแมลงทอดเดี๋ยวดูซิใบเสร็จลูกค้าฉันอ๋อเขียนแบบนี้นะคะดังนั้นแบบมันมีหลายเคสซื้อไวน์มอบเป็นของขวัญให้กับลูกค้าโอ้ my god นะคะแสนหนึ่งเดี๋ยวเปิดเปิดผ่านไปก่อนสมกรเห็นนะคะซื้อแพ็กเกจภูเก็ตนะคะให้กับลูกค้าและครอบครัวนะคะเมื่อมียอดการสั่งซื้อสะสมสิบล้านบาทในหกเดือนอ้าวส่งเสริมการขายจะต้องมีอะไรยังไงเพราะเดี๋ยวตรงนี้นะคะจะต้องมีเรื่องของรายงานการประชุมแนบเข้าไปอีกอันนิดนึงอ่าฝากเอาไว้เท่านี้นะคะสำหรับเอกสารที่ขายดีที่สุดในหกแฟ้มจริงๆขายดีมากๆเนี่ยคือ ออเดอร์สั่งมาเยอะมากคือสองเล่มนะคะเล่มจัดการค่าใช้จ่าย เพราะว่า <coughs> เรื่องค่าใช้จ่ายเป็นปัญหาทุกองค์กรอยู่แล้วค่ะ นะคะนี่อันนี้คืออูยอดจองมาเป็นร้อยเลยนะคะส่วนอีกอันนึงนะคะยอดจองมาเยอะมากเหมือนกันอันนี้ค่ะก้าวเปลี่ยนเป็นนิติบุคคล อันนี้คือบอกไปเลยว่าตกลงต้องจดบริษัทไหมคนที่กำลังค้าขายอยู่เนี่ยนะคะต้องจดไหมนะคะรายละเอียดเยอะมากนะคะสารบัญคือแบบอย่างหนาเลยนี่คือแทบจะล้นอยู่แล้วนะ ต้องแบบพยายามจะไม่ตัดออกนี่เต็มเต็มแฟ้มเลยวิดีโอมีทุกหัวข้อการบอกว่าจะต้องจดบริษัทหรือเปล่าคำนึงยังไงอันนี้เป็นชุดคู่มือที่ถ่ายมา ใหม่นะคะประกอบกับวิดีโอตัวใหม่ดังนั้นในวิดีโอตอนนี้ production แล้วนะคะอยู่กระบวนการตัดต่อคุณจะเห็นพวกนี้แล้วคุณก็เข้าไปดูในคลิปนะคะจะมีอ่านี่น้องการ์ตูนตัวนี้จะพาคุณบอกเอ้ยคุณบันทึกสิ่งที่เข้าใจจากคลิปหน่อยคุณเข้าไปดูในคลิปนะเดี๋ยวเราใส่เลขคลิปคุณเข้าไปดูตามตามตามไดที่เราส่งไปใช่ไหมคะคุณก็ดูว่าเอ้ยขวัญอธิบายอะไรนะเรื่องนี้คุณได้ไอเดียอะไรบ้างคุณรีบจดลงมานะคะอันนี้เราทำเป็นคู่มือหมดเลยนะคะสมมุติคลิปต่อไปนะคะเนี่ยดูคลิปนะประกอบพอคุณดูแล้วเนี่ยคุณได้ไอเดียอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมีแม้กระทั่งคำถามนะคะว่าโอเคเนี่ย อันเนี้ยเป็นเคสแหละ ถ้ากังวลเรื่องเงินเข้ามาดูมาพิจารณากันนะคะ หลายสิ่งมาก อันนี้ก็เป็นพระราชบัญญัติที่เราอ้างอิงตอนที่เราสอนจริงๆนะคะว่าคุณดูนะนี่เป็นประกาศนะนะคะ คุณเล่มที่คุณเห็น สองพันสอง เล่มเนี่ย คือมีแม้กระทั่งว่าไปดึงจากบางส่วนของแฟ้ม First เพราะว่าแฟ้ม First เราเรายกเลิกการผลิตไปแล้วถูกไหมคะ อันนี้ค่ะโอนสินค้าเป็นทรัพย์สินได้ไหมไอโอนสินค้าไปเป็นทุน โอนเครื่องจักรโอนคอมพิวเตอร์เป็นทุนได้ไหม เรามั่นใจว่านะคะกระทรวงพาณิชย์เคยขอรายละเอียดอันเนี้ยถ่ายซีล็อกเอาไว้เลยนะคะ น้องๆบัญชีเราเนี่ยโอ้โห ทำทำทำมาไว้แล้วอ่ะได้พี่เดี๋ยวหนูถ่ายซีล็อกไว้ให้เผื่อสำนักงานบัญชีไหนมาก็เอาไปดูได้เลย เรามีการโอนทรัพย์สินเป็นทุนจริงๆนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังในการเปิดบัญชี สรุปมาทุกบัญชีเลยธนาคารไหนบ้าง นี่รายงานการประชุมมีไฟล์ Word ให้ไปใช้ได้เลย กสิกรมี mobile ไหม มีอินเทอร์เน็ตไหม วงเงินต่อครั้งเท่าไหร่ ต่อวันเท่าไหร่ เล่มที่คุณเห็น สองพันสองร้อย ตอน pre-order นะคะ แต่ปิดเมื่อวานแล้วไม่รู้ว่าเซยังให้หรือเปล่า เดี๋ยวคุณลองไปดูนะ อันนี้เล่มมา สองพันสองร้อย นะคะ อย่างเนี้ยตอนนี้ครูอัดเนี่ย ก็หันมาใช้ คือตอนแรกใช้กสิกรแอบเมาเลยนะธนาคาร ถ้าคุณได้ยินเนี่ยนะ คุณไปยกเลิก เอส เอ็ม เอส มันเป็นความผิดพลาดของคุณมาก อันนี้คุณตัดสินใจผิดมากพูดเลย ไทยพาณิชย์กว่าย้ายจากกสิกรมาเริ่มใช้ไทยไทยพาณิชย์กับ บี บี แอล นะคะ ท่านที่มีแฟ้มนี้แล้วคุณจะรู้ว่าไทยพาณิชย์เนี่ยตอนไปเปิดต้องคุยกับพนักงานธนาคารดีๆนะ ว่าเราจะเปิดเป็นพวกกลุ่มไหนนะคะ แล้วเรายอมจ่ายรายเดือนเพิ่มขึ้นไหม อย่างมีแบบพวก เอส ซี บี มณีมั่นคงยังมีอยู่ไหมนะคะ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ถ้าคุณคุยกับเขาไม่เข้าใจเนี่ยนะเขาจะบอกอ๋อ เอส เอ็ม เอส มีค่ะ ฟรีค่ะ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ต้องยอดเกิน ห้าพัน ถึงจะส่งอ้าวถ้าเราขายของ สามร้อยห้าสิบ อ่ะ ก็ต้องมาเลือกใช้เป็นรายเดือน เป็นแพ็กเกจรายเดือนนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนใจมาใช้ธนาคารกรุงเทพหลายบริษัทและของครูอัดเนื่องจากว่าธนาคารกรุงเทพ เอส เอ็ม เอส เข้าได้ สาม เบอร์ เจ้าของเบอร์หนึ่งเซลล์เบอร์หนึ่งบัญชีเบอร์หนึ่ง happy อ่ะหลายหลายอันธนาคารกรุงเทพควรซื้อโฆษณาดิฉันนะคะเนี่ย อ่านะคะนี่ก็มีหมดนะคะ กระบวนการจดนิติบุคคล เอาเป็นว่าเอกสารต้องเซ็นตรงไหนตอนจดบริษัทตอนจดห้างหุ้นส่วน มีตรงไหนที่ต้องเซ็นบ้างครูอัดเนี่ย ทำมาเป็นต้นแบบตอนที่กวัดบอก แล้วในคลิปน่ะนะคะ ในวิดีโอจะบอกว่าเอาจุดที่จุด A คืออะไร จุด B อันนี้ต้องดูยังไง วิดีโออธิบายละเอียดมาก เล่มที่คุณเห็น สองพันสองร้อย บาท อันนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก อยากให้คนที่เริ่มต้นธุรกิจ เขาเรียกกันว่าพิจารณาให้ถูกต้องก้าวเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลนะคะ ส่วนถ้าคุณที่เริ่มจดบริษัทและแล้วค่าใช้จ่ายมีปัญหาเล่มนี้ แปดพัน นะคะ ดังนั้นราคานี้อาจจะยันได้อยู่สักถึงวันนี้นะคะ เพราะว่า pre-order ราคาจริงๆมันปิดเมื่อวาน วันนี้ให้เป็นแบบควันหลงสุดท้าย เพราะว่าเราปิดออเดอร์ปึ้ง เราต้องสั่งแฟ้ม แล้วก็ขึ้นรูปเล่มเตรียมส่งวันที่ สิบ นี้นะคะ ทยอยส่งตั้งแต่วันที่ สิบ นี้เป็นต้นไป สำหรับท่านที่สนใจสามารถ inbox ได้เลยค่ะ